It's a revolution, and we make it out to die. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีพฤษภทุกคนค่ะ ประจำเดือนมิถุนายน 2021 ค่ะ เรามาไฟล์เจ้ากันดีกว่าว่าพลังงานความรักของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โดยเราจะเริ่มจากคนโสดและ skip ข้ามไปยังคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนค่ะ But before we get started นะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading ดังนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษานะคะ การโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ และเงินที่ได้ตรงส่วนนี้เนี่ยนำไปทำบุญด้วยนะคะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักอยากพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น หรืออยากมีชีวิตรักในแบบที่ต้องการ มาเปลี่ยนความฝันของคุณให้เป็นจริงกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ So if you are ready นะคะ we will start from the first section ก็คือคนโสดก่อนค่ะ ว่าพลังงานของคนโสดเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ คนที่เป็นคนโสดทุกคนค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานความรักของคุณเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะ คนโสดนะคะจริงๆแล้วจะบอกว่าเลือกเยอะก็ไม่ใช่นะ เอ๊ะหรืออาจจะเป็นเลือกเยอะ แต่ถ้าเลือกเยอะก็ยอมรับว่าเลือกเยอะ แต่ถ้าควีนบอกว่าเลือกเยอะแล้วคุณบอกว่าไม่ใช่ ไม่เป็นไรควีนจะบอกแบบนี้ว่า คนเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง และถ้าคุณรู้สึกว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยมันยังไม่ใช่ หรือ คนที่คุณกำลังยืนอยู่ด้วยเนี่ยมันยังไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ มันก็ไม่ผิดที่เราจะเท แล้วมันก็ไม่ผิดเลยที่เราจะเลือกคนที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิต ทุกคนมีสิทธิ์เลือกเว้ยไม่ต้องรีบมีแฟนค่ะ และชาวพฤษภก็ไม่ได้รีบมีแฟนเหมือนกันค่ะควีนรู้สึกว่าในเดือนนี้นะคะ มีคนที่แอบสนใจคุณอยู่ หรือว่ามีคนที่กำลังจะเข้าหาคุณค่ะ ซึ่งคนคนนี้เนี่ยอาจจะทำอาชีพแนวแบบทหารตำรวจนะคะ เป็นอารมณ์ประมาณนี้นะ ถ้าไม่ใช่ทหารตำรวจเนี่ยก็จะเป็นคนประเภทที่ มีความใจร้อนปากไว แล้วก็รวดเร็วเป็นคนที่แบบ เคลียร์งานเก่งแบบทุกอย่างจะต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรเงี้ยมีความ arrogance สำหรับบางคนนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตค่ะ และเขาจะเข้ามาในชีวิตให้คุณเลือกค่ะ แต่ควีนก็รู้สึกว่าคนนี้มันยังไม่ใช่ที่สุดนะคะ ถ้ายังไม่ใช่ที่สุดเนี่ยก็ไม่เป็นไรคุณก็มีสิทธิ์ที่จะรอต่อไปได้เพื่อให้ได้คนที่ดีที่สุดเข้ามานะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ ควีนต้องบอกแบบนี้ค่ะว่า Four of Wands ต้องบอกแบบนี้ในปลายทางสุดท้ายอะถ้าถามว่าคุณมีโอกาสจะได้สละโสดไหมมีเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ มีโอกาสได้สละโสดแต่คุณจะต้องรู้จักตัวเองให้มากขึ้นนะคะรู้ความต้องการของตัวเองให้มากขึ้นว่า นี่คือคนที่ใช่จริงๆหรือเปล่าสเปคของคุณเป็นแบบไหนคุณอยากได้ความสัมพันธ์แบบไหนคุณคาดหวังอะไรจากการมี relationship แล้วถ้าอีกฝ่ายไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังคุณโอเคไหมคุณรับได้หรือเปล่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองมากๆและชัดเจนกับตัวเองมากๆว่าความต้องการของคุณคืออะไรพอคุณรู้ความต้องการของคุณชัดเจนนะคะจักรวาลจะส่งคนแบบนั้นเข้ามาในชีวิตค่ะและควีนมองว่าในเดือนนี้นะคะจะมีคนที่มากกว่า1คนที่เข้ามาแต่ควีนกลัวเหลือเกินว่าคุณจะจับเขาเข้าสู่โหมดของ friend zone นะคะโยนเข้าสู่ตะกร้าของความเป็นเพื่อนดีกว่าเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่ได้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะและในที่สุดแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้สละโสดแต่มันขึ้นอยู่กับคุณว่า คุณอยากจะสละโสดไหมคือถ้าคุณรีบเรื่องของการมีแฟนโดยไม่สนว่าคนนั้นอะจะเป็นคนที่ตรงสเปคหรือไม่ตรงสเปคคุณก็สามารถสละโสดได้เพราะมันมีดวงที่จะได้สละโสดในเดือนนี้ แต่ถ้าหากว่า คุณมีสเปคอยู่ในใจและคุณไม่ได้อยากได้ใครก็ได้มาเป็นแฟนคุณอยากได้แฟนทั้งทีต้องเป็นแฟนที่ดีที่สุดสำหรับคุณสิ จัดเลยค่ะ เลือกต่อไปได้มีสิทธิ์ที่จะเลือกเมื่อมีโอกาสเลือกแล้วเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองค่ะและคุณเป็นนักช่างเลือกคุณเป็นคนละเอียดละออ และคุณก็ดูไม่ค่อยรีบในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะงั้นในเดือนนี้เนี่ยโอกาสสละโสดมันยังไม่ใช่ 100% แต่มันจะสละโสดก็ได้ถ้าหากว่าคุณต้องการนะคะทีนี้ก่อนจากกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ
ก่อนจะไปดูกันนะคะถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ
สำหรับพลังงานไพ่โลกสวยที่ได้รับก็คือ very soon clearly decide what you want so that it's come to you now คุณจะต้องมีการตระหนักรู้กับตัวเองหรือว่ามีการชัดเจนกับตัวเองค่อนข้างมากนะคะถึงสิ่งที่คุณต้องการถึงสิ่งที่คุณอยากได้ในความสัมพันธ์คุณชอบคนแบบไหนคุณต้องหนักแน่นและชัดเจนกับตัวเองไม่ใช่แบบว่าฉันอยากได้ผู้ชายหล่อหล่อ หล่อแบดบอยอย่างเงี้ย คุณลองถามตัวเองซิว่าผู้ชายที่หล่อแบดบอยคุณจะรับมือกับเขาได้ใช่ไหมแล้วหล่อหล่อแบบไหนอะหล่อของควีนกับหล่อของคุณไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะงั้นอย่าทุกอย่างมันจะต้องชัดเจนมันจะต้องเป็นอะไรที่มันจับต้องได้แล้วก็เห็นภาพถ้าหากว่าคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร และคุณชัดเจนกับมัน สิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คุณคิด นะคะ บอกแบบนี้ว่าคุณอาจจะได้เจอเนื้อคู่เข้ามาก็ได้ในเดือนนี้ถ้าว่าคุณชัดเจนกับตัวเองค่ะ อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วอยากจะย้ำเตือนอีกรอบหนึ่งก็คือเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง อย่ารีบร้อนนะคะ อย่ารีบร้อนมีแฟนเพราะแค่อยากจะมีแฟนเว้ย คุณต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับ ตัวคุณนะคะและก่อนจากกันอย่างแท้จริงค่ะ เรามาดูไพ่อาหารที่คุณควรทานและงดทานในเดือนนี้นะคะ เดือนมิถุนายนนะเพื่อนๆชาวราศีพฤษภค่ะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนนะคะ จะเป็นหล่นเต้าเจี้ยวค่ะ สิ่งนี้นะคะ ไม่เสริมดวงค่ะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณเนี่ยจะเป็นผักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักสลัด ผักใบชะพู ผักกะหล่ำปีใบคะน้า ผักใบเขียวค่ะ จะเสริมดวงของคุณให้เป๊ะปังดังเวอร์ในช่วงนี้นะคะและถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ และขอฝากนิยายของควีนนะคะ ยังคงขายของต่อไปค่ะ งานเขียนของควีนนะคะ ออกมาเป็นเล่มแรกในชีวิตนะคะ ฝากอุดหนุนฝากติดตามกันด้วยนะคะ ฝากสนับสนุนค่ะมีน้องๆหลายคนก็สนับสนุนควีนควีนรู้สึกดีใจมากเลยนะคะ รู้สึกได้รับความรักจากทุกคนนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next video. Bye.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ คนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงกันบ้าง พลังงานของเขา แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ The High Priestess ค่ะ ต้องบอกแบบนี้ว่าแค่รู้สึกนะว่าบางคนเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอยู่นะคะ แล้วอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่กึ่งๆของการเป็นมือที่3สำหรับบางคนนะ หรือบางคนเนี่ยไปแอบชอบคนที่มีเจ้าของ หรือบางคนมีเจ้าของอยู่แล้ว แต่ว่า ก็มีคนคุย คือไม่ว่ามันจะเป็น situation ไหน มันดูเป็นอะไรที่เป็นความลับแล้วก็เปิดเผยไม่ได้หรืออีกนัยยะหนึ่งค่ะ คุณก็ไม่ได้มีใคร เขาก็ไม่ได้มีใคร ต่างฝ่ายต่าง อาจจะรู้สึกดีต่อกัน แต่แค่ไม่พูดในความรู้สึกออกมาค่ะ มันเหมือนกับว่าในตอนนี้นะคะ สิ่งที่ คุณเลือกจะทำคือการปิดการเก็บซ่อนความรู้สึกของตัวเองค่ะ บางคนในที่นี้เนี่ยอาจจะรู้สึกแบบ ชอบเขามากๆ แล้วไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึก เพราะกลัวว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องที่มันแย่กว่าเดิม กลัวพูดไปแล้วเนี่ยเขาจะหายไปจากชีวิตของคุณ
บางคนมีความกลัวตรงนี้นะคะ บางคนในที่นี้เนี่ยไม่ได้คุยกับคนของคุณนานมากๆเลย และคุณก็ have no idea ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เขาสบายดีไหม คุณสับสนไปหมด คุณงุนงงไปหมดเลยนะคะ จาก energy ที่ควีนรู้สึกได้ในตอนนี้นะ คือคุณมีความรู้สึกที่ดีต่อเขา และ พยายามที่จะปิดไว้ซ่อนไว้กดให้มันลึกและทำเป็นเหมือนไม่รู้สึกอะไร อาจจะด้วยสถานการณ์ เช่น เขามีแฟนแล้ว คุณมีแฟนแล้ว หรือ อาจจะเป็นเพราะว่านี่ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมอีกนัยยะหนึ่งค่ะ ไม่ได้เก็บซ่อนเอาไว้หรอก แต่แค่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่มันไม่ชัดเจนและก็ have no idea ไม่มีอะไรอยู่ในหัว ไม่รู้เลยว่าแบบจะเอายังไงต่อไปในความสัมพันธ์ ฉันต้องเดินไปเส้นทางไหนหรออะไรเงี้ย มันก็มีความคิดประมาณนี้นะคะ บางคนในที่นี้เพิ่งไปมูเตรูเรื่องของความรักด้วยนะ อธิษฐานขอความรักแบบขอให้สมหวังในเรื่องของความรักกับคนคนนี้อะไรเงี้ย หรือถ้าคนนี้เป็นคนที่ใช่นะคะ ก็ขอให้เขากลับมาในชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำอธิษฐานแบบไหน โปรดระวังคำอธิษฐานของคุณค่ะ เพราะว่าคำอธิษฐานเนี่ย มันจะ มีผลต่อชีวิตรักของคุณ หลังจากนี้นะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณค่ะ Four of Swords นะคะ กับขยายด้วย Seven of Cups ค่ะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยอธิษฐานถึง หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมา หรือถ้าคุณไม่เคยไปอธิษฐานอะไรมา มันดูมีความผูกพันทางจิตวิญญาณค่ะ คิดว่าคนของคุณเนี่ยก็ออกจะสับสนอยู่เหมือนกันนะว่าเขาควรจะทำยังไงต่อไป หรือเขาควรจะยังไงต่อไปดี มันเหมือนกับว่าในตอนนี้มีทางเลือกสำหรับเขาอยู่หลายทางนะคะ เช่นเขาอาจจะอยากไปโฟกัสที่เรื่องงาน เขาอาจจะอยากโฟกัสที่เรื่องเงิน หรือว่าการประสบความสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังไว้ก่อน แล้วค่อยมาโฟกัสที่เรื่องของความรัก หรืออีกแบบก็คือเขาอาจจะมีคนคุยหลายคน ซึ่งมันตีความได้หลายรูปแบบมาก และควีนก็รู้สึกได้ถึง2พลังงานนี้พอๆกันนะคะ เพราะงั้นเนี่ยคุณเลือกฟังเอาไอ้ที่คุณรู้สึกสบายใจแล้วกัน เขาอาจจะไม่ได้คุยหลายคนก็ได้ แต่ว่าจาก energy ตรงนี้เนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่ามันมีคนที่เข้ามาทำให้เขาสับสน หรือคุณเนี่ยแหละทำให้เขาสับสนและไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อไปดีค่ะ โดย energy เวลาเขาคิดถึงคุณนะคะ เขาก็รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสบายใจเวลาที่จะอยู่กับคุณ แต่พอถามว่าเขาต้องการที่จะมี relationship กับคุณไหม มันเหมือนก็ต้องการนะ อยากมีคุณอยู่ในชีวิต แต่เหมือนยังไม่พร้อมนะ มันเหมือนมีหลายสิ่งที่เขาต้องเลือก มีหลายสิ่งที่เขาต้องจัดการ และตอนนี้เขาก็สับสนแล้วก็ฟุ้งซ่านอยู่ในหัวมากๆเลยนะคะ ว่าตัวเขาเนี่ยต้องการอะไรคะ มันเลยทำให้ คุณก็อาจจะสงสัยว่าเขาต้องการอะไร หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือการที่คุณนิ่งๆ การที่คุณเงียบๆ หรือการที่คุณไม่ได้แสดงออกทำให้เขารู้สึกสับสน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะวางตัวยังไงดีอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกที่จะวางตัวเฉยๆ ทั้งที่ในใจแล้วเขาก็อาจจะชอบคุณอยู่นะคะ คุณลองไปเลือกฟังดูว่าไหนตรงกับคุณนะ เพราะมันเป็น general reading เนี่ย มันไม่ใช่สถานการณ์ที่ตรงกับทุกๆคนนะคะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนาะ และถ้าถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงนะคะ The Magician ค่ะ ดูแล้วตัดไม่ขาดนะคะ แต่ว่ามูเตรูเป็นเหตุสังเกตได้ ต้องบอกแบบนี้ว่าการที่คุณเป็นมูเตรูเนี่ย มันจะส่งผลต่อชีวิตรักของคุณในอนาคตหลังจากนี้ ซึ่งถามว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนั้นขึ้นอยู่กับคำอธิษฐานของคุณค่ะ หากว่าคุณอธิษฐานให้คุณและเขาเนี่ยได้กลับมาคืนดีกันหรือว่าให้เขาชัดเจนกับคุณมากยิ่งขึ้น มันก็มีความเป็นไปได้ว่ามันจะชัดเจนกันมากยิ่งขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะสม อาจจะไม่ใช่เดือนนี้ หรือ ถ้าหากว่า คุณอธิษฐานให้ทำนองที่ว่าถ้าเขาเป็นคนที่ใช่แบบก็ขอให้เขาอยู่ ถ้าเขาไม่ใช่ก็ขอให้เขาไป ก็ต้องเตรียมรับมือกับคำอธิษฐานที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆนะคะ ในช่วงเวลาของมันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือแนวโน้มความสัมพันธ์ ไพ่ขึ้นว่าให้ไปดูดวงแล้วจะรู้เอง ให้ไปดูส่วนตัวแล้วจะรู้ ตอบให้ได้ยากมากเลยอะ่ะ มันเป็นไปได้ในหลายเวมาก แต่สุดท้ายแล้วมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มองไม่เห็นและเรื่องของโชคชะตาระหว่างคุณและเขาค่ะ คำแนะนำของควีนคือปล่อยวางเรื่องนี้ไปก่อนเรื่องของเขาแล้วก็กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง เพราะถ้าคุณเอาจิตไปโฟกัสที่เขามากๆ คุณจะฟุ้งซ่านและสับสน แล้วมันจะกลายเป็นว่าทำ energy ลบๆไป แต่ถ้าคุณโฟกัสที่ตัวเองโฟกัสอยู่กับการ improve yourself อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้ว finally แล้วเนี่ยความชัดเจนมันจะค่อยๆเข้ามาเองค่ะ ในที่สุดควีนรู้สึกว่าไอสิ่งที่คุณต้องการก็คือการชัดเจนในความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะเมื่อใดก็เมื่อนั้น <laughs> นั่นแหละ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ ช้าๆได้พร้าเล่มงามค่ะ ไม่รู้เลยว่าจะพูดยังไงสำหรับกองนี้ เพราะ energy มันเป็นในทิศทางที่ พูดมากไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่จริงๆ พูดไม่ได้มาตั้งแต่อันแรกที่เปิดแล้วนะ ตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยก็คือเหมือนเขาอยากให้รู้เท่าที่อยากให้รู้ได้ แม้กระทั่งในเรื่องของความรู้สึกอะ ชาวพฤษภ ไพ่ยังไม่อยากจะตอบเลยอะ นั่นหมายความว่าในเดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องใช้สัญชาตญาณของคุณเยอะๆนะคะ หรืออาจจะต้องปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับหมอดูนะจะมาหาควีนก็ได้นะคะ ก็ appreciate มากๆค่ะ เขาก็อาจจะมีคำตอบให้กับคุณที่มันชัดเจน exactly มากยิ่งขึ้น แต่เหมือนดวงของชาวราศีพฤษภเดือนนี้ค่อนข้างปิดอยู่เหมือนกัน เพราะควีนรู้สึกว่า energy มันค่อนข้างฟุ้งๆนิดนึง แต่อย่างไรก็ตามควีนก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ได้สัมผัสกับความรักที่ดี และเลือกเส้นทางที่ถูกต้องให้กับชีวิตรักของตัวเองค่ะ ใครก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึก toxic หรือรู้สึกไม่สบายใจ คุณมีสิทธิ์ที่จะตัดเขาออก ถ้านั่นทำให้คุณรักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าการที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic เนี่ย มันจะเป็น energy ลบที่ทำร้ายตัวเองในภายหลัง เพราะงั้นเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดให้กับตัวเองค่ะ ก่อนจากกันนะคะ เรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่า ว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ
ก่อนจะไปดูกันนะคะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ
Past life relationship ค่ะ you have known each other before นะคะ คุณและเขาน่าจะเป็นคนรักกันจากในอดีตชาตินะคะ มีความเป็นไปได้ว่าในอดีตชาติเคยพบกัน และในช่วงนี้อาจจะเป็นบททดสอบของจักรวาล หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำพามาให้เจอ และทำให้เขานิ่งเฉยใส่คุณ และทำให้คุณฟุ้งซ่านว่าสรุปแล้วเขาเป็นยังไง แต่ในที่สุดแล้วค่ะ ถ้าเขาเป็นคนที่โชคชะตาฟ้าลิขิตส่งมาให้จริงๆ มาตัดไม่ขาดค่ะ เดี๋ยวรอดูเดือนหน้าดีกว่า ในเดือนนี้ค่ะ เป็นเดือนที่โฟกัสกับ yourself เยอะๆ คือคำแนะนำที่ดีแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ย มันจะเป็นไปตามคำอธิษฐานของคุณนะคะ ว่าคุณอธิษฐานแบบไหน แนวโน้มก็จะเป็นไปในทิศทางนั้น แต่ถามว่าจะตัดขาดกันไหมควีนมองว่าค่อนข้างยากถ้ายังไม่หมดกรรมกันนะคะ <laughs> เพราะว่ามันมี past life มาก่อนค่ะ กรรมดีหรือกรรมไม่ดีก็ไม่รู้ก็ว่ากันไปค่ะ และก่อนจากกันอย่างแท้จริงค่ะ เรามาดูไพ่อาหารที่คุณควรทานและงดทานในเดือนนี้นะคะ เดือนมิถุนายนนะเพื่อนๆชาวราศีพฤษภค่ะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนนะคะ จะเป็นหล่นเต้าเจี้ยวค่ะ สิ่งนี้นะคะ ไม่เสริมดวงค่ะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณเนี่ยจะเป็นผักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักสลัด ผักใบชะพู ผักกะหล่ำปีใบคะน้า ผักใบเขียวค่ะ จะเสริมดวงของคุณให้เป๊ะปังดังเวอร์ในช่วงนี้นะคะ
และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ และขอฝากนิยายของควีนนะคะ ยังคงขายของต่อไปค่ะ งานเขียนของควีนนะคะ ออกมาเป็นเล่มแรกในชีวิตนะคะ ฝากอุดหนุนฝากติดตามกันด้วยนะคะ ฝากสนับสนุนค่ะมีน้องๆหลายคนก็สนับสนุนควีนควีนรู้สึกดีใจมากเลยนะคะ รู้สึกได้รับความรักจากทุกคนนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next video. Bye.
คลิปนี้จบแล้ว It's done already, but you still watching this, so let's watch this. I recommend you
She's a Mona Lisa.
and don't forget to subscribe me.
Everyone's lining up to see her.
See you in the next video. Take care.
There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her.